ค่ะสวัสดีค่ะ
เอานี่เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ
เทศกาลดราก้อนบอล
สนุกมากค่ะ คือข้างในคือเอาจริงๆเวอร์กว่าที่หนูคิดมาก เพราะว่าเขามีหุ่นแบบตัวไซส์เท่าคนจริงแบบเยอะ
อ่า
อืม
มากข้างในค่ะ คนที่อินดราก้อนบอลน่าจะชอบ
ใช่
ได้ล่ะ
เป็นไงบ้างแต่ละห้องแต่ละโซนเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆ หนูรู้สึกว่าเขาทำ detail ไปเยอะมาก แบบว่ามีมีเล่าเรื่องราวด้วยว่าอันนี้คืออะไร
ซีนไหน
สิ่งนี้คือซีนไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าคนที่ชอบมากๆ หรืออินมากๆอ่ะมานิทรรศการนี้น่าจะแบบ enjoy มากๆแน่นอน
เออ
เห็นบอกว่ารวมทุกภาคไว้ในนี้เลยใช่ไหม
รวมทุกภาคไหม
อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่ามีแบบตัวละครหลักๆก็คือครบ
อ๋อใช่
อย่างอย่างเราสองคนอะไรที่ทำให้หลงรักเรื่องนี้ฮะ
อ่ะฮะ
ฮะ
อ๋อ
<laughs>
คือหนูอ่ะหนูรู้สึกว่าดราก้อนบอลเป็นเรื่องที่ทุกคนโตมาด้วยอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องเคยได้ยิน
อ่ะ
ทุกคนต้องรู้เรื่องราวมาพอสมควรว่าเออมีตัวละครนี้อยู่ชื่ออะไรเฮ้ยเขามีพลังประจำตัวแบบมีท่าอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าแบบมันเข้าถึงคนไทยได้ง่ายงี้ดีกว่า
เออ
เพราะว่าคนไทยทุกคนรู้จักอยู่แล้วดราก้อนบอล
อืม เอาจริงๆ อย่างหนูอาจจะแบบไม่ค่อยได้ดูมากขนาดนั้น แต่ว่ารับรู้มาตลอดว่า Dragon Ball คืออะไร มีตัวละครที่แบบดังๆ
ใช่ใช่ใช่
อย่างโกคูเบจิต้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จักค่ะ
อ่า
เชิญชวนหน่อยถึงวันที่สิบเก้า
ค่ะก็อยากเชิญทุกคนนะคะ เข้ามาดูนิทรรศการนะคะบอกเลยว่าพี่ๆทุกคนตั้งใจทำมากๆ เพราะว่างานข้างในคือละเอียด แล้วก็สนุกมีเกมให้เล่นด้วยมีกิจกรรมด้วยนะคะ
สิบเก้าตุลา
ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ใช่ enjoy ค่ะ สนุกมาก
จอยค่ะเออ
อ่ะอ่ะอ่ะอายก่อนแล้วกันนะคะเห็นบอกว่าคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต ค่ายที่จะเกิดขึ้น
ๆ
จะไม่
บอกว่าขอไม่
อ๋อ
เออ
รับของขวัญขอเป็นเงินเพื่อไปช่วยน้ำท่วมกับริมชายแดน
ค่ะ ก็ตามนั้นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้แจ้งอีกทีนึงว่าจะเอากล่องไว้ที่ไหนค่ะ
อ่ะไอ้ที่ทำไมเราถึงอ่ะตั้งใจตรงนี้ค่ะ
ตั้งใจอยากทำ
จริงๆ ความคิดแรกเลยคือมาจากคุณแม่ด้วยค่ะ แม่ก็แบบเหมือนรู้สึกว่า <laughs> ของขวัญมันแบบว่าได้เยอะมาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็บ้านก็จะเต็มแล้วด้วยก็เลยรับเป็นสิ่งนี้ดีกว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่า
เออจริงเรารู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเราได้เอาแบบแบ่งปันตรงนี้
ก็ดีค่ะ รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเราสามารถช่วยได้นะตอนนี้
แล้ว feedback แฟนคลับว่าไงบ้างพอเราแบบแจ้งออกไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้รับข่าวสารตามที่แบบหนูแจ้งไปแล้ว
อืมน่าจะมาร่วมทำบุญด้วยกันใช่ไหมคะคิดว่าอย่างนั้นไหมแฟนคลับ
ก็หวังว่าค่ะ ไม่ต้องซื้อของขวัญมาเยอะนะคะ เอาเป็นสิ่งนี้มาแทนดีกว่าค่ะ
เราตั้งใจไปน้ำท่วมนี่คือที่ที่ไหนมาคะที่น่านหรือว่าเรามองมาหรือยังว่ายังไงหรือว่าส่วนในชายแดนจะไปจังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย
คิดคิดว่าน่าจะที่ โอ้อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ เหมือนแม่มองไว้ทางเป็นมูลนิธิกับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปกติเราทำอะไรแบบนี้บ่อยไหมคะลูก
ส่วนใหญ่จะเป็นวันเกิดค่ะ
อ๋อเป็นวันเกิดอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบขอในวันคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงแบบตั้งใจที่แบบเฮ้ยสองสองจุดนี้แหละที่มันสำคัญสำคัญนะตอนนี้
เออ
เห็นข่าวต่างๆนานา
ใช่ค่ะก็ก็เป็นที่ข่าวสารด้วยแหละค่ะ
หรือว่าเราติดตามข่าวเราเป็นห่วง อ๋อ
อ่ะเป็นไงบ้างครับความตอนตอนช่วงนี้เห็นข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างกับตัวเราเอง
เออ รู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ เอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าพวกหนูซ้อมคอนกันหนักมากๆ ก็ถ้าสมมุติว่ามีเวลาที่แบบเราสามารถติดตามข่าวสารได้เราก็จะพยายามติดตามค่ะ
อืมเห็นข่าวแล้วมันสะเทือนใจไหมคะช่วงนี้
ก็คิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะสะเทือนใจตามๆไปแหละค่ะ
เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงทุกคนอืม
อ่ะอย่างหลายคนอ่ะอย่างหลายคนชื่นชมเราว่าแบบว่าจะเอาเงินตรงเนี้ยไปบริจาคตรงเนี้ย
เอาใจช่วย
คือช่วย
หลายคนชื่นชมเราว่าเออความคิดดี
ไม่อยากให้มองว่าแบบต้องมาชื่นชมอะไรเลยค่ะ แบบว่าถ้าสมมุติว่าช่วยได้ก็ช่วยกันดีกว่า
อืมอ่ะคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นถาม Jorin ด้วยก็ได้เป็นไงบ้างความพร้อมตอนนี้ลูก
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลือเข้าหอ เหลือเข้าสถานที่จริงค่ะ ก็เดี๋ยวมีคอนเกิดขึ้นวันที่สองนี้ค่ะ ก็ใกล้แล้วอีกสองวัน
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมกับครั้งเนี้ยหรือว่าแบบโอ๊ยชินแล้วขึ้นบ่อย
อุ้ยไม่ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นคอนแรกของ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ด้วยที่รวมทุกศิลปินในค่ายค่ะ ก็มีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะอ่าพูดตรงๆว่ามีโชว์พิเศษค่อนข้างเยอะ
ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่คอนเดี่ยว มันไม่ได้มีแค่เราเจ็ดคนเนาะ มันมีพี่ๆศิลปินอื่นๆในค่ายด้วยอะไรค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำงานเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
ในคอนนี้
จริงค่ะ
spoil ได้ไหมว่าแบบเอ้ยเราจะเจออะไรนะในงานความพิเศษความพิเศษ
เอา มันจะมีหนูว่าเป็นโชว์ที่ทุกคนอยากดูงี้ดีกว่า เพราะมันจะมีการได้ยินมาเล็กๆว่าเฮ้ยแฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้แฟนคลับอยากเห็นโชว์นี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีหรือเปล่านะ
หรือเปล่านะเอาแสดงว่าทำการบ้านมาแล้วว่าเฮ้ยแฟนคลับเราต้องการอะไรบ้างถูกไหม
เอาจริงส่วนตัวเป็นพวกหนูอยากทำด้วยแล้วค่ะ
อ๋
แล้วก็
ใช่
อ
แฟนคลับเขาก็ดูอยากเห็นด้วย
เออสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เองทั้งสองคนมีอะไรแบบกังวลไหมคะแบบที่เราแบบกังวลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ความพร้อมต่างๆหรือว่าโอ้ยไม่
เอาจริงๆหนูว่ามันก็แอบชิวๆ
พร้อมหมดแล้ว อ๋อ
<laughs> เราเล่นค่ะ เออ
คือเหมือนมันมีแบ่ง part แหละ เรารับผิดชอบกันหลายส่วนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอศิลปินมันเยอะมันก็เลยแบ่งๆกันทำงาน
อืม
อืมรอมาฟินกันเนาะวันนั้นบัตรยังเหลือไหมเนี่ย
ไป
จะฟินไหมนะ
ชวนหน่อยชวนหน่อย ชวนหน่อย
เออก็สำหรับคอนเสิร์ต เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Multiverse นะคะ ยังซื้อบัตรได้อยู่
ใช
มาดูกัน่เยอะๆ เพราะว่าแบบเราขนโชว์มาเยอะมากนะคะ ห้าสิบ กว่าเพลง
อ่า
คอนกว่า สี่ ชั่วโมง
จริงค่ะ เอาให้ล่างงอกกันไปข้างหนึ่ง
เออ เตรียมแพมเพิร์สไปนะคะ
เฮ้ย เพราะว่าไม่อยากเพราะห้ามลุก
ห้ามลุกเหรอห้ามลุกเลยเหรอ
ห้ามลุก
ห้ามลุก
เดี๋ยวพลาด
มีทุกรสแน่นอน
ใช่
อ่า
เศร้าซึ้งตรึงใจสวยหล่อเท่
ถูก
ฟินจิ้นหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่มี
เอ้
อันนี้เอาออก
ยบ้
อ่าแต่มาครบแน่น
เออ
า
อน
มีครบแน่นอนค่ะ
มีครบทุกอย่าง
เอออ่ะถามโจลินเรื่องเรื่องคลิปที่หนูไปกินข้าวต้มใช่ไหม
โอ้ย
อ่ะยังไงยังไงเออ
คือหนูแค่ไปกินข้าวต้มแล้วก็พี่ๆเขาชวนคุยอะไรเงี้ยแล้วก็คุยแล้วก็แบบ มีความแบบพูดถึง Product อะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความแบบเอ้ยสนิทชิดเชื้อกับ Product นะเขาเรียกไปชื่อศิลปินเราก็เลยบอกว่าพี่คะต้องเปลี่ยนนะคะเป็นเรียกเป็น 4EVE
เออ
กับเป๊ปซี่ของของเป๊ปซี่ว่าเปลี่ยนเป็น 4EVE นะคะเขาก็แบบ 4EVE เหรอใครน่ะแล้วมีพี่พนักงานอีกคนเดินมา น้องหน้าคล้ายๆ 4EVE นะ หุยจริงเหรอพี่ นี่ก็เตรียมเลยมาแน่ น้องเล่นแม่นาคหรือเปล่า
เออ
ถูกวงแล้วผิดคนไปหน่อย ก็เป็นไวรัลขึ้นมา
เอออ่ะรู้สึกไงบ้างคนทักแบบ 4EVE หรือเปล่า
โอ้ยเอาเอาจริงๆดีใจค่ะ อย่างน้อยเราก็คล้ายคนใน 4EVE เนาะเราก็แบบมีความคล้ายๆคลับคลากับคนในวงนี้อะไรเงี้ย ก็ดีใจที่มีคนรู้จัก 4EVE แหละค่ะ
เออไออย่างในคลิปมันเราก็เราก็ปั่นต่อเนาะ
มีคนทัก
เราก็สนุกอยู่แล้วเรา enjoy
มีคนทักผิดบ่อยไหม
บ่อยค่ะ จนจน จนจินเอาบางทีเปิดรูป 4EVE มายังแบบอันนี้ใคร
อ่ะ
ฉันหรือเธออะไรเงี้ย มีบ้างบางจังหวะค่ะ
ส่วนมากเขาทักเป็นใครบ้าง
ถ้าเป็นไมค์ซะส่วนใหญ่ค่ะคล้ายๆเหมือนเหรอคะ
อ่ะ เคยคุยกันไหมเคยคุยกันไหมว่าเอ้ยเราเหมือนกันปะ
อาจจะ ก็ถามว่านี่ว่าเหมือนไหม
อ่าแล้วว่าไง
แต่มันมันก็มีบางทีทำทรงผมคล้ายกันหันหลังก็โดนในวงทักผิดก็
อ่าอ่าอ่าใช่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 
เออ
มี ใช่
อ่ะขนาดเพื่อนในวงทักผิดเองเหรอคะ
มันผมเหมือนกันเลยอะค่ะ
มี ใช่ บางทีแบบคล้ายๆกันในวงอะไรเงี้ย พี่ๆทีมงานก็จะเรียกชื่อถูกชื่อผิดบ้างก็จะชินๆกันไป
เออ
แต่เราก็สวยเหมือนกันแหละเนาะ
เฮ้ยก็ถือ
ง่ายๆเลยเราสวยเหมือนกันเออ
เออไออย่างโจลินเองมันบางทีมาเสีย self ว่าคนทักว่าหน้าหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือน
เหมือนมา อืม คือไมค์มันสวย หนูก็เลยไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรยังไง เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ก็เหมือนคนสวยอะไรอ่ะ
อ่ะแต่เราก็สวยนะ
แต่เราใช่เราก็สวยอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งเอ้ย เหมือนโจลินก็ดี เหมือนไมค์ก็ดี คือเหมือนใครใน 4EVE คือดีหมด
อ่า
คือเลิศเรา happy อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่างการที่แบบทักบอกว่าหน้าเหมือน 4EVE คำนี้เป็นยังไง
เอ้ยหน้าเหมือน ก็ ให้โอกาสหนูได้แต่งหน้าอาจจะใช่ ตอนนี้ขอไปแค่เหมือนไปก่อนเพราะหน้าสดอะไรเงี้ยแล้วแต่งหน้าอาจจะใช่เลย
เราจะยกเราจะยก
ปกติหน้าสดออกข้างนอกบ่อยไหมคะ
ตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่เพราะเราแต่งหน้าบ่อยเราก็ต้องมีเวลาแบบได้พักหน้าให้ฟื้นฟูบ้าง
เรียกว่าวันว่างคือหน้าสดเลย
ใช่
เรามั่นเลย
มีบ้างทาลิปนิดหน่อย ให้ feel feel แบบเอ้ยเลือดฝาดเบาๆอะไรเงี้ย เน้น joy เน้น feel
แสดงว่ารอบหน้าเขาต้มต้องแต่งเต็ม
เจอแน่รอบหน้าเขาต้มหนูใส่ฟูฟูไปกระโปรงให้เขารู้ไปเลย
เออกระโปรงสั้น
พร้อม perform
เออโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ